ฏีกาที่หนึ่งนี้นะครับก็เป็นฎีกาในข้อที่หนึ่งในเรื่องของทรัพย์ เรามาดูกันครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็มีมาตราที่เกี่ยวข้องสองมาตราด้วยกันก็คือมาตราหนึ่งสองเก้าเก้าซึ่งเป็นมาตราหลัก แล้วก็มาตราหนึ่งพันสามร้อย ในเรื่องนี้นะครับก็คือจะมีตัวโจทก์ พิพาทในคดีกับตัวจำเลย ซึ่งโจทก์เนี่ยในคดีนี้นะครับโจทก์เป็นฝ่ายชนะคดีนะครับจนศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับในชั้นบังคับคดีเนี่ยโจทก์บังคับคดีเอากับที่ดินของจำเลยนะครับซึ่งไม่มีชื่อของจำเลยด้วย อันนี้เป็นที่ดินของจำเลย ที่ดินแปลงนี้ติดจำนองด้วยนะครับ ติดจำนองปรากฏว่าก็มีบุคคลที่สามครับก็คือตัวผู้ร้องนั่นเองครับยื่นคำร้องมา เพื่อขอให้ปล่อยทรัพย์ที่ยึด โจทก์ได้นำยึดไว้นะครับผู้ร้องเนี่ยก็ขอให้ปล่อยทรัพย์ อ้างว่าเป็นของตัวเองนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาวินิจฉัยว่าการที่ผู้ร้องเนี่ยขอให้ปล่อยทรัพย์ที่ยึดนะครับผู้ร้องสามารถจะขอปล่อยทรัพย์ที่ยึดได้หรือเปล่านะครับก็เราก็ต้องมาดูว่าระหว่างตัวโจทก์ กับตัวผู้ร้องเนี่ยใครจะมีสิทธิ์ดีกว่ากัน ทีนี้ข้อเท็จจริงมันมีเพิ่มเติมอยู่ว่าตัวจำเลยและตัวผู้ร้องนะครับเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนครับต่อมามาเลิกลากัน แล้วก็มาจดทะเบียนหย่ากันในภายหลังครับ ตอนที่จดทะเบียนหย่าเขาทำบันทึกท้ายทะเบียนหย่าว่าจำเลยอ่ะได้มอบที่ดินแปลงนี้ให้กับผู้ร้องครับ มอบให้แก่ผู้ร้อง ซึ่งก็ไม่ได้มีการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงชื่อแต่อย่างใดนะครับตัวผู้ร้องก็เข้าครอบครองที่ดินนี้เรื่อยมาครับโดยตัวผู้ร้องเขาก็ได้ไถ่ถอนจำนองที่ดินแปลงนี้ด้วย กับธนาคารที่ติดจำนองไว้ครับ คำถามมีอยู่ว่า โจทก์จะสามารถยึดที่ดินแปลงนี้ออกขายทอดตลาดมาชำระหนี้ให้แก่ตนหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นข้อพิพาทในคดีนี้นะครับมันก็จะมีโจทก์กับผู้ร้องนะครับว่าใครจะมีสิทธิ์ดีกว่ากัน ตัวโจทก์ กับตัวผู้ร้องใครจะมีสิทธิ์ดีกว่ากัน ทีนี้เรามาวินิจฉัยในประเด็นแรกนะครับประเด็นแรกก็คือจำเลยเนี่ยยกที่ดินให้ผู้ร้องนะครับเป็นการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์โดยทางใดเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอามาตราหนึ่งสองเก้าเก้ามาวินิจฉัยนะครับว่าเข้าวรรคแรกหรือวรรคที่สองนั่นเอง มาตราหนึ่งสองเก้าเก้า ทีนี้ศาลท่านก็วินิจฉัยว่าการยกให้นะครับคือการได้มาโดยทางนิติกรรมก็คือเป็นการได้มาตามวรรคหนึ่งนั่นเองครับ การที่จำเลยนะครับโอนที่ดินให้กับผู้ร้องนะครับโดยที่ยังไม่ได้จดทะเบียน มีผลเพียงทำให้การได้มาโดยนิติกรรมนะครับซึ่งอสังหาริมทรัพย์ของผู้ร้องยังไม่บริบูรณ์ตามปปภมาตราหนึ่งสองเก้าเก้า วรรคหนึ่งเท่านั้นครับ แต่ว่าสมบูรณ์ในฐานะที่เป็นบุคคลสิทธิ์ประเด็นที่สองที่ต้องวินิจฉัยก็คือใครนะครับจะอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ให้จดทะเบียนสิทธิได้อยู่ก่อนถ้าดูข้อเท็จจริงนะครับการที่ผู้ร้องเนี่ยได้ชำระหนี้จำนองนะครับไปไถ่ถอนจำนองแล้วก็ครอบครองที่ดินเรื่อยมานะครับผู้ร้องครับจึงอยู่ในฐานะที่เป็นจดทะเบียนสิทธิของตนได้อยู่ก่อนครับตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อย เมื่อเราพิจารณาสถานะของผู้ร้องแล้วเป็นบุคคลตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งในฎีกานี้ครับศาลพิพากษาว่า โจทก์เนี่ยมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของจำเลยเท่านั้นครับ ที่นำยึดที่ดินเอามาขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้ให้แก่ตัวเองเท่านั้น โจทก์จึงไม่ใช่ผู้รับโอนที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับอันมีค่าตอบแทนโดยสุจริตและได้จดทะเบียนสิทธิโดยสุจริตแล้ว โจทก์จึงไม่ใช่บุคคลภายนอกผู้ได้รับความคุ้มครองตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อย ครับ ดังนั้นในคดีนี้ครับตัวผู้ร้อง ย่อมมีสิทธิ์ดีกว่าโจทก์นั่นเองครับ